E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้นะคะสี่โมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีนะคะ ความรักหน้าตาเป็นไง แหมถ้าเคยเจอบ่อยๆ เราก็จะรู้ถูกไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
บังเอิญไม่ค่อยได้เจอ อธิบายไม่ถูก บางคนอาจจะบอกว่าเจอผีง่ายกว่าเจอความรัก
ผมว่าอาจจะไม่เหมือนกันด้วย หน้าตาแต่ละคนใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมนะ
อืม
ความรักของแต่ละคนมันก็คนคนละรูปแบบ
ใช่
มันแตกต่างกันนะคะ มันเป็นอะไรที่จับต้องได้ยากค่ะคุณผู้ฟัง เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ Apple Byte นะคะ อันดับที่ สี่สำหรับ Playlist of the Week คุณติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะ กับ So Safe นะคะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ต่อกันที่มองหน้ากันไม่ติด Five Boy นะคะ ความรักหน้าตาเป็นไง และแน่นอน พี พี เขาเพิ่งปล่อยเมื่อวานนะเพลงน่าเอ็นดูเชีย
ครับ
week หน้าเราเจอกัน มีแต่คนบอกว่า ถามอย่างจะตอบอะไรก่อน พูดไปเรื่อยอะ
ใช่
ความพีพีอะเนาะ
พยายามถามให้ตรงคำตอบแล้วกันครับพี่อ้อม
อ่า ไม่คิดอะไรแล้ว พี่อยากตอบอะไรพี่ตอบอะ
<chuckles> ตอบมาเลย
ตอบเลย พี่ไม่ติดแล้วอยากฟังด้วยนะ
ครับ
อยากฟังว่าจะไปทางไหนด้วย
ถูก
บางทีนี่รอฟังเลยนะ ว่าพูดหนึ่งน้องไปไหนก่อน
อือฮึ
นะคะรอติดตามมันก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากคุยกับเขาอะเนาะเดี๋ยวว่าสัปดาห์หน้าเราเจอกันเนาะ
ครับ
ใช่ไหมใครหยุดเราไม่หยุดอยู่แล้วค่ะคุณผู้ฟัง
ตรอง
เราทำงานของเราอยู่แล้ว แล้ววันนี้นะคะ เมื่อกี้เราถามกันว่าเมื่อกี้เพื่อนอ้อมส่งข้อความมา ฉันฟังเธอตอนอยู่ในรถอะที่เธอโดนน้ำด้วยแย่จัง เธอได้ฟังที่เราถามป่าว่า แล้วถ้าเป็นคุณผู้ฟัง ตอบแบบไม่สร้างภาพเมื่อเดินถนน คนเดินถนน คนหนึ่งลองลองงี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
โดนน้ำกระเด็นใส่ จังหวะแรกเราทำยังไง ตอบแบบไม่ต้องสร้างภาพนะ
อืม
หันไปยิ้มอย่างเงี้ยไม่ต้อง แต่ถ้าคุณหันไปยิ้มจริงๆไม่ผิดนะ ถูกไหมพี่กวง
ถูก แล้วแต่ แล้วแต่เลย <chuckles>
เราไม่จำเป็นต้องก้าวร้าว
ใช่
ไม่จำเป็นต้องก้าวล่วง แต่เราเป็นคนซื่อๆ ถ้าเราถาม เพราะทำจริงอาจจะทำไม่ได้ ถ้าเราจะทำจริงอ่ะ เราจะต้องผ่านการกลั่นกรองก่อนป่ะ ถูกไหม
ถูกต้อง ๆ
เราต้องผ่านการกลั่นกรองก่อนเพราะเสี่ยงค่ะคุณผู้ฟัง เสี่ยงกับชีวิตเราเหมือนกันนะ ถามคุณผู้ฟังว่าเอาจริง คุณจะตอบสนองยังไงเป็นสิ่งแรกนะคะ ก็เรียกได้ว่าผมด่าก่อนแล้วค่อยยกมือไหว้ ก็น่าสนใจ
อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
ด่าเพราะคงโกรธป่ะหรือแบบมันไม่ชอบไง
ถูก
น้ำกระเด็น
อือฮึ
บางคนก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวนะ หาเร็วข้อความมันหายไปแล้วโหมันมันไปไหลไปเร็วกระโดดหลบ แต่ถ้ากระโดดหลบได้คืออาจจะเห็นจังหวะน้ำมา
อืม ใช่
ซึ่งอันนี้ถือว่ายังโชคดีถูกป่ะ
ถูกครับ
แต่บางทีมันหลบไม่ทันแล้วไง
อืม
มันโดนแล้วไง ถึงถามว่าเมื่อโดนแล้วอ่ะ จะปล่อยของหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่
ผู้ฟังบางคนก็บอกอันดับแรกด่าก่อน แล้วก็เอ่ยถึงครอบครัวด้วย อุทิศส่วนกุศลเหรอหรือยังไง หรืออวยพร
อืม
<laughs> คำว่าเอ่ยถึงครอบครัวนี่พี่กวงคิดว่าแนวมันไปทางอวยพรไหม
ไม่น่า
อ๋อเหรอไม่น่าจะอวยพรน่าจะเป็นประโยคคำถาม
ไม่น่าจะอวยพร อืม
น่าจะเป็นประโยคคำถามนะ
ใช่
บางคนก็บอกว่าหนูจะอีก่อนแล้วรีบเช็ดตรงที่เปียกระหว่างนั้นก็ด่าไปด้วย เรียกว่า multi-function
ครับ
ทำได้ทุกอย่างในคุณผู้ฟังของเราถูกไหมคะ
อืม อืม
บางคนก็ เฮ้ย แล้วก็ยกขาหนีแล้วก็บ่น
อืม อืม
เอา บางคนก็จะคล้ายๆกับตะกั่วหลายคนเลยนะ
อืมใช่
คือ
ด่าก่อน
ด่าก่อนนะคะ ด่าก่อนทั้งนั้นน่ะส่วนใหญ่อะ
ใช่
แล้วมีก็บอกว่ามันก็เพราะมันมีผลไงบางมีมันมีผลกับสุขภาพ ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือคือหลายคนส่วนใหญ่ด่าก่อน ด่าก่อนทั้งนั้น เราเป็นคนคล้ายๆกันแหละ อันนี้คือถ้าเราพูดว่าถ้าทำแบบตอบสนองสิ่งแรก แต่หลายคนก็จะพอรู้ตัวก็จะไม่ทำแบบพี่กวง
อือฮึ
เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่า เออ แต่บางทีมันทำไปนิดนึงปะอ้อมก็แจกนิ้วกลางไป โดยไม่ได้ตั้งใจเพราะเอ่ยปากไม่ได้
อืม
คือบางทีมันก็แบบมันขับไงวะ
ใช่
ใช่ปะขับใจร้ายถูกปะ
ถูก
ขับใจร้ายใจร้าย แล้วก็ทำได้แค่นั้นอะ
อืม
แล้วก็มานั่งเช็ดแอลกอฮอล์ไปแล้วเดี๋ยวก็บ้านก็ไปซักเกงซักรองเท้า เราต้องทำความสะอาดรองเท้านะ เพราะไม่งั้นถ้ามันเป็นเชื้อโรคที่มาติดถูกป่ะพี่กวง
อือฮึ
เราคิดว่าคนน่ะกังวลตรงสิ่งนี้ ความกังวลความสกปรกของเชื้อโรคกับคุณผู้ฟัง อันนี้มันคือเท้าถูกป่ะ แล้วมันหลบซ่อนไง แล้วบางทีมันอาจจะลืมแล้วมันเดินแล้วมันเหนอะพอพูดถึงการทำความสะอาดเท้า มันก็เลยนึกว่าเออนึกออกว่าวันนี้เป็นวันล้างมือโลกด้วย มันก็แบบเฮ้ยบางทีเรามองข้ามมันอาจจะบอกว่าก็แค่เท้าเปียกมันเป็นอะไรอย่างที่บอก ถ้าเท้าบังเอิญมีแผลเปิดอยู่
ครับ
แล้วเป็นแผลเปิดที่ไม่ได้รู้ตัวว่ามีแผล
อืม
ไม่ได้ระวังไว้ เพราะไม่รู้ว่ามีแผลถูกไหมคะ
ใช่อาจจะเป็นรอยสะกิดนิดเดียวเท่านั้นน่ะ
ใช่และเชื้อโรคมันเข้าไปพอดี
อืม
เหมือนคนที่บอกว่าทำกับข้าวทุกวันไม่เคยเป็นอะไรอ่ะ
อืม
แต่ทำไมจู่ๆวันเนี้ยเป็นเป็นอะไรในกระแสเลือดเลย เพราะมีแผลอยู่ที่มือ แล้วไม่ได้ใส่ถุงมือหรือไม่ได้แปะพลาสเตอร์
อืม
เพราะไม่รู้ว่าตัวเองมีแผล แล้วไปเจอเชื้อโรคพอดีที่แบบเนื้อหมูหรืออะไรเงี้ยที่บังเอิญเข้าไป ความบังเอิญมันไม่บังเอิญนะคุณผู้ฟัง ถูกป่ะพี่กวง
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นไอการทำความสะอาดล้างเท้าหรือเช็ดเท้าเช็ดมือมันเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้เขาเลยจัดให้เป็นวันล้างมือโลกด้วยนะคะ
ครับ
สิบห้า ตุลาของทุกปีค่ะกำหนดขึ้นโดยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพื่อให้นึกถึงความสำคัญของการล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดถูกสุขอนามัย
อือฮึ
ช่วงโควิดเนี่ยเราล้างกันยับเลย
ใช่ โอ้โฮ
พ่นแอลกอฮอล์
ใช่
ตอนนี้เหลือกี่คน
ล้างจนมือซีดมือแห้งกันทั้งคน
เรียกได้มือแตกดีกว่า
อืม
ก็ยังต้องล้าง แต่ก็หลายคนได้นิสัยนั้นติดตัวนะ
ใช่ครับ
ก็ล้างกันไปแล้วคุณผู้ฟังจะบอกก็ล้างๆไปเหอะเจ็ดขั้นตอนนะคะ
อืม
เอาแบบง่าย คือจริงๆมันมีหลายเพจอะเอาขึ้นมา
ใช่ครับอืม
ถ้าใครอยากอ่านอะไรยาวๆ ถ้าคุณชอบอะไรยาวๆ แนะนำให้ไปอ่านของกรมอนามัย
โอ้โฮ
อ่าไถหน้าจอลงประมาณสามหน้าแล้วถึงจบอะ
ปวดตาเลย ครับ
เอาของกระปุกละกันสั้นหน่อย
อืม
เริ่มล้างด้วยน้ำและสบู่ ใช้ฝ่ามือถูกันคุณผู้ฟัง
อา อันนี้จากฝ่ามือก่อนนะครับ
ฝ่ามือถูกัน
อืม
พอฝ่ามือถูปุ๊บ step สองใช้ฝ่ามือเนี่ยถูหลังมือ
อืม
แล้วก็ถูซอกนิ้ว
อะฮะ
กับง่ามนิ้วเนี่ยแหละนะ
ครับ
ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็ถูซอกนิ้วคือกลับด้าน เมื่อกี้สมมติขวาทับซ้ายตอนนี้ก็ย้ายมาซ้ายทับขวา
อือฮึ ถูกต้อง
นะ และขั้นที่สี่ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือหลังนิ้วมือก็เหมือนขูดขูดอ่ะเหมือนกำปั้นแล้วก็ขูดตรงฝ่ามือ
อืมๆ อืม อืม
ซึ่งเรามักจะข้ามขั้นสี่
อืม
พี่กวงเป็นไหม
เป็น
เรามักจะข้ามขั้นสี่สองสามน่ะเราพอทำได้เพราะมันรวบรวบอย่างนี้ฮะขั้นที่ห้าใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ
อืม อืม
ก็คือแบบมันบิดเอาเอานิ้วหัวแม่มือก็จับไปแล้วจุบจุบจุบซึ่งก็ข้ามเหมือนกันพี่กวงข้ามไหม
อืม ใช่ ความ
ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือปลายนิ้วมือก็คือเหมือนเกา
อืม
ยังไม่ได้คันนะแต่เกา
ใช่เมื่อกี้เราถูลงงี้ ตอนนี้ถูขวางอืม
อ่าตอนนี้ถูขวาง
ๆ
สารภาพ
อืม
สี่ห้าหกจบที่ข้ามหมด
ใช่เราก็แค่ถูอย่างเงี้ยเนาะ
โผล่ไปเจ็ด ถูกไปที่เจ็ดก็คือใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมืออ่ะไปถึง
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะคะเจ็ดขั้นตอนคุณผู้ฟังก็ลองทำดูถ้าทำได้อันนี้ก็บอกให้ทำก่อนเตรียมปรุงอาหารรับประทานอาหารหลังสัมผัสสิ่งสกปรกออกจากห้องน้ำ
อืม
ซึ่งมันควรจะทำจริงๆอ้อมไม่ได้เป็นหมอ
ใช่ อืม
ถ้าทำเจ็ดไม่ไหวรวบตึงหมดเหลือสามอะแต่อย่างน้อยยังทำอะ
อืม ใช่
แต่ไอ้ฝ่ามือเล็บๆอะถ้าทำได้ก็ทำสักนิดคุณผู้ฟัง
ใช่
เกาๆถูๆไปอะนิดๆหน่อยๆก็ทำทำทำไปเพื่อความสะอาดและสุขอนามัยของคุณค่ะ
อืม
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เล ที่หนึ่งในใจ เท่านั้นเล และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
คืนนี้เจอกันค่ะกับคุณแรกจากเพจแรกหลอนสะออนผีพร้อมๆกันกับเผ็ดเต็มขวดซิดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวออสเทคอัลตราอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคเลจะกินขนมทีไรต้องเลเท่านั้นเพราะเป็นมันฝรั่งแท้กรอบอร่อยเต็มรสชาติที่หนึ่งในใจเท่านั้นเลอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X